ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะมาคุยหรือว่ามาเรียนรู้เกี่ยวกับ ไพ่คนห้อยหัวกันดีกว่านะคะ ว่ามีความหมายเป็นอย่างไร แล้วก็ใครที่หยิบไพ่นี้มา หมายถึงว่าอะไรนะคะ ไพ่คนห้อยหัวแน่นอนค่ะ คนปกติเขาเอาหัวขึ้นแต่นี้ลักษณะไพ่เอาหัวลงอย่างเงี้ย หมายถึงว่า ความรักล้มเหลว ธุรกิจโดนโกง โดนมาเยอะ โดนมาหลาย ก็คือโดนต้มตั้งเป็นนี่เองนะคะ ซึ่ง บางคนนะสรุปได้ง่ายๆเลยว่า หยิบไพ่นี้อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไร อย่าเพิ่งไปลงทุนธุรกิจอะไรทั้งสิ้นเพราะโดนโกงได้ง่าย ถามว่าเจอรัก แท้รัก คนดีๆไหมคะ ยาก ยากค่ะ อย่าแม้แต่คิดนะคะ อย่าเพิ่งขยับขยายกิจการอะไรทั้งสิ้น อย่าเพิ่งทำอะไรทั้งสิ้นนี่เองนะคะ บางคนนะ ลักษณะอย่างนี้ ดื้อรั้นดันทุรนทุรายนะคะ แล้วก็เพิ่ง โดนย่างมาสดๆ หรือว่าเพื่อนหักหลังมาสดๆแน่นอน ความเจ็บแค้น ทั้งหลายก็ยังมีอยู่ในหัว จิตหัวใจนี่เองนะคะ แต่แน่ๆนะคะ เป็นไม้ที่ผูกติดกับคนหมายถึงว่า เน้นโดยเฉพาะเลย การงานล้มละลายนะคะ การงานล้มละลายก็ส่งผลให้กับ สุขภาพย่ำแย่อย่างหนักอย่างมากนะคะ ระวังโรคนะคะ โรคมะเร็งนะคะ หรือ โรคต่างๆที่อยู่ในหลอดเลือดหลอดลมนี่เองนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็กำลังท้องถ้าไม่ได้ไป รักษาหรือว่าตรวจเช็คอย่างดีนะคะ อันตรายพอสมควรนะคะ ที่สำคัญนะคะไพ่นี้มันไม่ work มันไม่โอเคหลายๆเรื่องราว ซึ่ง สรุปเลย ว่าอย่าเพิ่งไปทำอะไรอย่าผู้หญิง อย่าเพิ่งหาอันใหม่เพราะโดนแกล้งอยู่ดี โดน คนที่อยู่หน้าที่ตำแหน่งใหญ่ๆสูงกว่าโดนคุณโดนเหยียบแน่นะคะ เพราะฉะนั้นเลิกอยู่เฉยๆจะดีที่สุดค่ะ ขยันสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ จะดีมากแล้วอย่าลืมกรวดน้ำด้วยนะคะ ด้วยน้ำนะคะ อย่ากรวดน้ำด้วยน้ำแห้งหรือว่า ไม่มีน้ำมาเป็นพยานนะคะ โอเคนะคะ ก็ สิ่งไหนนะคะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาตรแบกอามนะคะ แล้วสู้สู้ สู้ๆนะคะ กู๊ดบายค่ะ